ไข่เจียวร้อนๆ ไฟบ่แฮงเลยพี่น้อง เจียวไก่พ่อใหญ่จักหน่อยก่อนพี่น้อง สวยงาม แต่ละมื้อละเว็นพี่น้องจักสิกินหยัง แนวง่ายๆ ไข่เจียว มื้อคืนก็ทีมงานมาพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอก เพราะว่ามันสิเลี้ยงกันนะพี่น้อง มันสิมีแอลกอฮอล์หยังเนี่ยก็มันบ่ดี ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มาหลายพี่น้องมื้อคืน เอ้ย แตกเลยพี่น้องเอ้ย สะ ไม่ค่อยสวยเลย แต่ก็ใช้ได้ มากินแลงพี่น้อง อากาศมันค่อนข้างร้อน ร้อนอ้าวพี่น้องมื้อนี้ สวยงาม อ้าวพี่น้อง เดี๋ยวหาจานก่อนพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง จานเริ่มเลย ไข่เจียวร้อนๆ กินข้าวกับข้าวสวยฮ้อนๆ พี่น้อง อ้าว ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ก็สิบ่ได้กินให้เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย ฮ้อนบ่ทันได้อาบน้ำ ครับ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ